วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 กระผมอาตมภาพฝ่าฝนพลำไปยังวัดโพธิลังกา อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อร่วมงานวันเกิดท่านอาจารย์บะ พระอาจารย์สิริชัยชยธัมโม ซึ่งท่านก็ไม่ได้คิดจะจัดงานวันเกิดอะไร แต่ว่าญาติโยมทั้งหลายแห่กันไปตั้งโรงทานบ้างรอรับการรักษาบ้างแน่นไปหมดทั้งวัด ทำเอาจากปกติแล้วงานของท่านไม่ได้มากมายขนาดนี้ก็ยังต้องมาวิ่งหัวหมุน โดยเฉพาะเมื่อกระผมอาตมภาพไปถึงท่านก็ลงมาจัดการตุ๋นอาหารเป็นยาให้อย่างเร่งด่วน ในช่วงที่ฉันเพลด้วยกันกระผมอาตมภาพก็ได้แต่นั่งมองตาปริบๆเนื่องเพราะว่าอาหารบนโต๊ะเยอะแยะมากมายไปหมด จึงได้ปรารภว่าพอเห็นของมากแล้วเลือกฉันไม่ถูก ทำเอาท่านนั่งหัวเราะบอกว่าผมแค่ทำกระเพาะปลาตุ๋นอย่างเดียวที่เหลือคนอื่นเอามาทั้งนั้น กระผมอาตมภาพควักเอาเหรียญรุ่นหนึ่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามส่งให้เป็นการ Happy Birthday ท่านรับไปปุ๊บก็ทำท่าสะดุ้งบ่นว่าของแพงชิบหายเลย กระผมอาตมภาพจึงบอกว่าสมัยก่อนองค์ละ20 บาท 25 บาทเท่านั้น วัตถุมงคลบางทีเห็นท่านจารทั้งวันถักทั้งวันแล้วก็จำหน่ายแค่20 บาท ยังสงสัยอยู่ว่าเอากำไรมาจากไหน ท่านอาจารย์บะก็เห็นด้วย กระผมอาตมภาพจึงปรารภว่าในสมัยนั้นตัวเองเป็นแกะดำ เนื่องเพราะว่าลูกศิษย์หลวงพ่อวัดท่าซุงส่วนใหญ่ ไม่ชอบหลวงพ่อกวยเพราะไปตำหนิว่าท่านเล่นแต่ไสยศาสตร์ ทำเอาท่านอาจารย์บะหัวเราะ บอกว่าหลวงพี่คุณนั่นแหละตัวดีเลยต่อต้านสุดๆ กับผมอาตมภาพก็เห็นด้วย เพราะว่าตนเองสามารถฝ่าฟันเข้าไปบวชได้ เพราะหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงท่านเมตตารับเอาไว้บวชแก้บน รำพังถ้าหากว่าให้ตนเองไปสมัคร มีหวังโดนดีดออกมาตั้งแต่แรกในข้อหาเล่นแต่ไสยศาสตร์ โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าสุงท่านก็บอกอย่างชัดเจน ว่าวิชาทุกอย่างที่ข้าสอนแกไป พวกบรรดานักวิชาเกินมันเรียกว่าไสยศาสตร์ทั้งนั้น กับผมอาตมาภาพเองก็เห็นด้วยโดยเฉพาะหลวงพ่อกวยท่านเล่นไสยศาสตร์ก็จริง แต่ต้องถามว่าการเล่นของท่านก่อให้เกิดโทษกับใครบ้าง ท่านเองนั่งเสกนั่งเขียนยันนั่งถักวัตถุมงคลทั้งวันทั้งคืนเพื่อรักษากำลังใจตนเอง ไม่ให้รักโลภโกรธหลงกินใจได้ แล้ววิชาการต่างๆที่ท่านเรียนมาส่วนใหญ่ก็เอาไปช่วยเหลือลูกศิษย์ทั้งสิ้น โดยเฉพาะท่านช่วยแบบไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ดูว่าลูกศิษย์เป็นคนดีหรือคนชั่ว ไม่ดูว่าลูกศิษย์เป็นคนรวยหรือเป็นคนจน ถ้าหากว่าใครเคารพนับถือท่าน ท่านก็ช่วยเขาทั้งนั้น จึงได้กล่าวต่อไปว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนั้นผมเน้นที่สมเด็จแหวกม่าน เนื่องเพราะว่าท่านทำมาสำหรับบรรดาผู้ที่มีอุปสรรคดำเนินชีวิตไม่สะดวก เหมือนกับว่าท่านแหวกทางเปิดทางให้เดิน ขอเพียงเคารพนับถือท่านจริงเท่านั้นอุปสรรคมากเท่าไรก็ข้ามได้ทั้งหมด ท่านอาจารย์บะบอกว่าผมเองเลือกสมเด็จปกโพ9ใบ เนื่องเพราะว่าอยู่ที่ไหนก็สงบร่มเย็นมีคนคอยปกเกตปกเกล้าอยู่ตลอด ยังคุยกันเลยเถิดไปถึงพระอาจารย์ตั้ว ว่าถ้าหากว่าท่านไม่รีบมรณภาพเสียก่อนคาดว่าคงดังพอๆกับหลวงพ่อกวย เนื่องเพราะว่าศึกษาวิชาการทุกอย่างจากหลวงพ่อกวย โดยเฉพาะรู้ใจหลวงพ่อท่านมาก ไม่ว่าท่านจะมองหน้าหรือขยับตัวไปทางไหนพระอาจารย์ตั้วท่านรู้แล้วว่าหลวงพ่อกวยท่านต้องการอะไร ในมือกระผมอัตมภาพนั้นสมัยก่อนยังมีหนุมานเนื้อชินตะกั่วซึ่งท่านอาจารย์ตั้วจารหลังให้จนเต็มอยู่หลายองค์ แต่ว่านำออกให้บูชาไปจนเกือบหมดแล้ว ในส่วนนี้ต้องบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นคนเราจะดูกันแค่เปลือกไม่ได้ เหมือนดังว่าจะคบหาผู้ใดก็ต้องใช้ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน แต่ว่าในวัดท่าสุงช่วงนั้นบรรยากาศก็ไม่เป็นมิตรกับบรรดาผู้ที่เคารพหลวงพ่อกวยเป็นครูบาอาจารย์เสียด้วย เพียงแต่ว่าบรรดาตำรวจทหารนั่นแหละตัวดี พอกระผมอัตมภาพตอนนั้นถ้าหากว่าผ่านวัดหลวงพ่อกวยมาเมื่อไรทุกคนก็สะกิดขอวัตถุมงคลทันที สมัยก่อนก็ไม่ใช่ว่าจะไปกันง่ายดายขนาดนั้น ต้องนั่งรถมาลงที่ท่าน้ำมโนรม โดยเฉพาะลงทางฝั่งวัดท่าสุงซึ่งตอนนั้นก็คือวัดเสริมศรีสุขสวัสดิ์ หลังจากนั้นก็ข้ามแพขนานยนต์มาต่อรถทางด้านฝั่งมโนรมเข้าไปที่ตัวจังหวัดชัยนาท หรือถ้าหากว่าต่อรถไปขึ้นที่อำเภอวัดสิงห์ก็จะสะดวกกว่าเพราะว่าทางอำเภอวัดสิงห์นั้น มีท่าบขส.ที่ใหญ่กว่าตัวจังหวัดชัยนาทเสียอีก ถ้าได้รถที่วิ่งระหว่างวัดสิงห์สรรบุรีหรือว่าชัยนาทสรรบุรีก็จะเป็นอะไรที่สะดวกหน่อย ถ้าไม่ได้ก็ต้องนั่งรถไปลงแถวชันสูตรแล้วต่อรถไปสรรบุรีอีกทีหนึ่ง ดังนั้นบุคคลที่ไม่สู้ความยากลำบาก ไม่มีทางที่จะไปอยู่วัดบ้านแคแบบหลวงพ่อกวย แต่ท่านเองก็ไปแล้วสร้างความเจริญให้จนกลายเป็นอมตะเถราจารย์มาจนทุกวันนี้ โดยเฉพาะท่านปรารภว่าต่อให้ท่านไปแล้วถ้าระลึกถึงท่าน ท่านก็ยังพร้อมที่จะช่วยเหลือลูกศิษย์อยู่ตลอดเวลา วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยจึงเป็นวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งที่กระผมอาตมภาพเองสะสมเอาไว้ต้องบอกว่าค่อนข้างมากทีเดียว แต่ที่ตลกมากก็คือไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านปี 2513 หรือว่าพระสมเด็จแหวกม่านปี 25 เมื่อนำมาออกในเว็บไซต์กับมีบรรดาคนตาไม่ถึงแต่เรื่องมาก ถามว่าทำไมกรอบถึงได้ใหม่ขนาดนั้นเพราะว่าของเก่าหลายสิบปี จะไม่ให้ใหม่อย่างไรได้ในเมื่อกระผมอาตมภาพเพิ่งจะซื้อกรอบละ150 บาทใส่ไปแมบๆไม่นานนี้เอง ต้องบอกว่าเลือกสงสัยในสิ่งที่ไม่ควรจะสงสัย แต่ก็แล้วแต่ท่านเถอะ หลังจากที่ฉันเพลด้วยกันเรียบร้อยแล้วกระผมอาตมภาพก็ให้ท่านตรวจดูอาการของตนเอง เมื่อได้รับการรับรองว่าปอดฟื้นคืนกลับมาแล้วก็รู้สึกโล่งใจ ความจริงก็มั่นใจตั้งแต่ตอนที่ขึ้นเขารังเสือประเทศภูฏานแล้ว เพราะว่าสามารถที่จะหายใจได้เต็มปอดแล้วก็เดินขึ้นลงรวดเดียวถึงได้ แต่ว่าคนอื่นๆส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 5-8 ชั่วโมงแล้วแต่ความแข็งแรงมากน้อย ส่วนกระผมอาตมภาพขึ้นลงใช้เวลา2 ชั่วโมงนิดๆเท่านั้น ถ้าปอดไม่ดีจริงมีหวังเจ๊งกระบงไปตั้งแต่กลางทางแล้ว ท่านอาจารย์บะพรุ่งนี้ท่านจะเดินทางไปประเทศอินเดียพร้อมกับศิษยานุศิษย์ของท่าน ส่วนตัวกระผมอาตมภาพก็จะเดินทางไปใช้หนี้ที่เกาะปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วหลังจากนั้นเดือนหน้าก็เดินทางไปประเทศอินเดียไล่ๆกันอีกรอบหนึ่ง ต้องบอกว่าบางอย่างงานก็ตรงกันโดยไม่ได้นัดหมาย ทำให้นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุง ซึ่งสมัยแรกท่านก็ปะชาดะ ใครขอให้ช่วยเรื่องอะไรถ้าอยู่ในวิสัยทำได้ท่านก็ทำให้เขาหมด แต่พอเจอพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาธรรมชัยวัดทุ่งหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ท่านก็บอกว่าเจ้าของงานเขามาแล้ว หลังจากนั้นใครเจ็บไข้ได้ป่วย หลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุงก็ส่งไปหาหลวงปู่ธรรมชัยทั้งสิ้น แม้แต่กระผมอาตมภาพเองก็ไปคลุกคลีตีโมงอยู่ที่บ้านสมุทรปราการเป็นระยะเวลายาวนานทีเดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไปพิสูจน์ด้วยมโนมยิทธิที่ศึกษามา พอคนป่วยแตะสายสิญจน์ที่หลวงปู่ธรรมชัยจับอยู่ หลวงปู่ท่านจะบอกได้ทันทีว่าเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคอะไรเป็นมากี่ปีกี่เดือนกี่วันแล้ว ต้องใช้ยาอะไรในการรักษา ส่วนกระผมอัตมภาพนั้นบอกได้แค่ว่าป่วยมากี่ปี พอมาถึงเดือนก็เริ่มเป๋ถ้าไปถึงวันนี้ไปไม่เป็นเอาเลย พอทดสอบอยู่หลายครั้งหลวงปู่ท่านไม่ได้ว่าอะไรแต่หลวงพ่อฤาษีท่านด่าเอาว่าไม่เจียมตัว ทิพจักขุญาณยุคนี้ต้องนับว่าหลวงปู่ธรรมชัยยอดเยี่ยมที่สุด เพราะถ้าทิพจักขุญาณไม่ดีย่อมไม่สามารถที่จะเข้าถึงสมุฏฐานของกรรมที่ก่อให้เกิดโรคได้ แกดันไปสู้กับปรมาจารย์ระดับนั้น ไม่หงายท้องกลับมาก็แปลกไปแล้ว กระผมอัตมภาพก็หาได้เข็ดไม่ เนื่องเพราะว่าเป็นเด็กสู้ครูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ครั้นมาถึงยุคของตนเองแรกๆญาติโยมที่เจ็บไข้ได้ป่วยมาก็แนะนำให้ไปรักษาด้วยยาโน้นบ้างยานี้บ้างแล้วแต่เวรแต่กรรมของแต่ละคน ครั้นพอท่านอาจารย์บะปรากฏตัวขึ้นมากระผมอัตมภาพก็ใช้วิธีเดียวกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีก็คือ ใครเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ไปวัดโพธิลังกาเอาเองก็แล้วกัน ผมหมดหน้าที่แล้วประมาณนั้น เมื่อกราบลาแล้วก็พยายามที่จะหนีให้เร็วที่สุด เนื่องเพราะว่านอกจากน้ำบนหัวก็คือฝนฟ้าที่พร้อมจะเทลงมาแล้ว น้ำข้างล่างยังทะลักข้ามเจ้าพระยามาอีกต่างหาก ถ้าหากว่าท่วมถนนคราวนี้ก็ได้บันเทิงเริงรมกันเป็นแน่ จึงต้องรีบเพ่นกลับที่พักให้เร็วที่สุด โดยเฉพาะที่พักทางด้านวัดอุทยานนั้น กุฏิริมป่าช้าที่กระผมอัตมภาพพักอยู่ตอนนี้กลายเป็นเกาะไปเรียบร้อยแล้ว เนื่องเพราะว่าฝั่งพระอุโบสถน้ำท่วมให้ทั่วไปหมด เหลือแต่ทางด้านนี้ที่น้องน้ำยังไม่คิดจะมาเยี่ยมเยือน ก็ต้องขอบคุณในความเมตตาที่ยังเว้นที่เอาไว้ให้ ถ้าจะท่วมช่วงที่อยู่ปีนังก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้ากลับมาแล้วกรุณารีบแห้งไวๆก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้